บ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องความรับผิดของรัฐนะครับ ซึ่งความรับผิดของรัฐนั้นจะอยู่ในกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองนะครับ หัวข้อที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับความรับผิดของรัฐนะครับ จะมีอยู่สี่หัวข้อ หนึ่ง ความทั่วไป สอง การกระทำในทางระหว่างประเทศ สาม การฝ่าฝืนพันธกรณีระหว่างประเทศ และ สี่ การชดเชยความเสียหาย
หนึ่ง ความทั่วไป อยู่ในลักษณะของจารีตประเพณีระหว่างประเทศ หากทำสนธิสัญญาฝ่าฝืน รัฐต้องรับผิดในระหว่างประเทศ และมีความรับผิดที่เกิดขึ้นจากการกระทำโดยความผิด Liability for fault คือจงใจ หรือประมาทเลินเล่อ เดิมนั้นเน้นที่การคุ้มครองชีวิต ร่างกาย ทรัพย์สินของคนต่างด้าวในรัฐนั้นๆ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ขยายไปถึงการกระทำในระหว่างประเทศ คือ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ได้มีการละเมิดสันติภาพของมวลมนุษย์ หรืออาชญากรรมระหว่างประเทศ และได้มีการร่างกฎหมายขึ้น สอง การกระทำในทางระหว่างประเทศแบ่งออกเป็นสองประเภท คือการกระทำภายในและการกระทำขององค์กรของรัฐ การกระทำภายใน ต้องเป็นการกระทำการหรือการละเว้นการกระทำของรัฐ ตามกฎหมายระหว่างประเทศ คือกระทำในนามของรัฐ การกระทำขององค์กรของรัฐ คือหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นกระทรวง ทบวง กรม ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายบริหาร ตุลาการ
บุคคลที่กระทำในนามรัฐหรือองค์กรระหว่างประเทศ กระทำเกินอำนาจหน้าที่ รัฐต้องรับผิดร่วม เป็นหลักที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวาง เช่น คดีฟินนิชชิพโอเนอร์ ระหว่างยูเคกับฟินแลนด์ องค์กรระหว่างประเทศเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในรัฐภายใต้การควบคุมของรัฐ หากองค์กรระหว่างประเทศไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐ ก็ไม่ถือว่าเป็นการกระทำของรัฐ และกรณีองค์กรของรัฐกระทำเกินอำนาจหน้าที่ ก็ถือเป็นการกระทำของรัฐ รัฐต้องรับผิดร่วมด้วย ต่อมานะครับ การกระทำของเอกชน โดยปกติย่อมไม่ถือว่าเป็นการกระทำของรัฐ และจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจการพิจารณาคดีของรัฐที่มีความรับผิดเกิดขึ้น เหตุที่รัฐอาจจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายระหว่างประเทศมีสองกรณีคือ หนึ่ง เจ้าหน้าที่ของรัฐ และการเป็นอาสาสมัครของรัฐ
เจ้าหน้าที่ของรัฐ หากเจ้าหน้าที่ละเลยที่จะป้องกันหรือปราบปรามผู้กระทำผิด เช่น การบุกสถานทูตยูเอสเอในกรุงเตหะราน อิหร่าน จับทูตเป็นตัวประกัน เผาสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญ เจ้าหน้าที่รัฐไม่ใช้ความระมัดระวังในการป้องกันการบุกรุกสถานทูต
ต่อมานะครับ การกระทำของฝ่ายกบฏโดยปกติไม่ถือเป็นการกระทำของรัฐ แต่หากการจลาจลคือจุดเริ่มต้นของการกบฏ จะก่อให้เกิดความรับผิดระหว่างประเทศต่อเมื่อรัฐเพิกเฉยไม่ป้องกันความเสียหาย การกระทำของฝ่ายกบฏที่กลายเป็นรัฐบาลใหม่ จะต้องรับผิดชอบในการกระทำครั้งก่อนๆของตนก่อนกลายเป็นรัฐบาล หากละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศ กลุ่มกบฏเข้ายึดอำนาจสำเร็จกลายเป็นรัฐบาลชุดใหม่ รัฐบาลชุดใหม่ที่เป็นกบฏต้องรับผิดแทนรัฐบาลชุดก่อนด้วย เพราะถือเป็นการสืบทอดรัฐต่อมา
การฝ่าฝืนพันธกรณีระหว่างประเทศ การกระทำของรัฐที่ต้องรับผิดชอบนั้นต้องมีการกระทำเป็นการฝ่าฝืนพันธกรณีระหว่างประเทศ เช่น สนธิสัญญา หลักกฎหมายทั่วไป จารีตประเพณีระหว่างประเทศ คำพิพากษาของศาลระหว่างประเทศ และการแถลงการณ์ฝ่ายเดียว แต่ถ้ามาตามหน้าที่ตามสัจธรรมมารยาทก็ไม่ต้องรับผิด และต้องไม่ใช่พันธกรณีตามกฎหมายภายในด้วยนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างของ Nuclear Test ปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ระหว่างประเทศออสเตรเลียและฝรั่งเศสกับนิวซีแลนด์และฝรั่งเศสค่ะ โดยประเทศฝรั่งเศสประกาศทดลองนิวเคลียร์ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ โดยประเทศฝรั่งเศสประกาศว่าเป็นพื้นที่ต้องห้ามหรืออันตราย ทำให้ประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ไม่พอใจ เพราะเกิดละอองกัมมันตรังสีเกิดขึ้น มันเป็นการละเมิดสิทธิระหว่างประเทศของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นั่นเองค่ะ ต่อมาฝรั่งเศสได้แถลงต่อสาธารณะว่าจะไม่ทดลองอีก ศาลได้ถือคำแถลงของฝรั่งเศสเป็นการกระทำฝ่ายเดียว ซึ่งมีผลผูกพันเกิดพันธกรณีระหว่างประเทศต่อฝรั่งเศส ซึ่งการแถลงการณ์ดังกล่าวไม่จำเป็นต้องเฉพาะเจาะจงกับรัฐใดรัฐหนึ่งโดยเฉพาะ ศาลจึงยกฟ้องเพราะถือว่าไม่มีข้อพิพาทค่ะ รูปแบบการฝ่าฝืนพันธกรณีระหว่างประเทศมีดังนี้ค่ะ การผิดสัญญา เช่น การไม่ตรากฎหมายภายในไปตามสนธิสัญญา การตราที่ขัดหรือแย้งกับสนธิสัญญาค่ะ กระบวนการยุติธรรมที่ไม่เป็นธรรม เช่น ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่ได้มาตรฐานความยุติธรรมระหว่างประเทศ สาม การโอนกิจการต่างด้าวเป็นของรัฐ กฎหมายระหว่างประเทศห้ามโอนกิจการต่างด้าวเป็นของรัฐเว้นแต่จะชดเชยอย่างรวดเร็วและเพียงพอค่ะ ต่อมาความผิดทางอาญาระหว่างประเทศ มีผลกระทบต่อประชาคมโลก ได้แก่ ด้านความสงบเรียบร้อยและความมั่นคง เช่น การห้ามใช้กำลังรุกรานหรือการก่อสงคราม ด้านการป้องกันสิทธิในการเลือกการปกครองตนเอง เช่น การห้ามการปกครองโดยใช้กำลังเพื่อไม่ให้ชนพื้นเมืองปกครองตนเอง การป้องกันมนุษย์ เช่น การเป็นทาส การเหยียดสีผิว และการป้องกันสภาพแวดล้อมของมนุษย์ เช่น ห้ามก่อให้เกิดมลภาวะในชั้นบรรยากาศหรือทะเลค่ะ อาชญากรรมร้ายแรงระหว่างประเทศ ตามธรรมนูญกรุงโรมศาลอาญาระหว่างประเทศ ปี พ.ศ. หนึ่งเก้าเก้าแปด มีตัวอย่างดังนี้ค่ะ เช่น การทำลายล้างเผ่าพันธุ์ อาชญากรรมต่อมนุษยชาติ อาชญากรรมสงคราม อาชญากรรมการรุกรานค่ะ
รูปแบบการฝ่าฝืนพันธกรณีระหว่างประเทศ การละเมิดระหว่างประเทศ การกระทำหรือละเว้นการกระทำอันเป็นการฝ่าฝืนพันธกรณีระหว่างประเทศอื่น ๆ นอกจากที่กล่าวมาข้างต้น รัฐรับผิดเฉพาะกับรัฐผู้ที่ได้รับความเสียหายเท่านั้น ประชาคมโลกหรือรัฐอื่นไม่อาจเรียกชดใช้ได้ การกระทำที่ไม่ถือว่าเป็นรัฐกระทำผิดในทางระหว่างประเทศ ความยินยอม ตามหลักความยินยอมของผู้เสียหายไม่เป็นละเมิด ตัวอย่าง การส่งกองกำลังเข้าไปในรัฐเพื่อปราบจลาจล โดยรัฐนั้นยินยอม เช่น อังกฤษส่งกองกำลังเข้าไปในโอมาน คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าห้าเจ็ด หรือ ยู เอส เอ ส่งไปเลบานอน คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าห้าแปด เป็นต้น ความยินยอมนั้นจะชัดแจ้งหรือโดยปริยายก็ได้ แต่ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่ามีความยินยอมเช่นนั้นจริง ต้องให้อย่างน้อยที่สุดขณะมีการกระทำของรัฐอีกรัฐหนึ่งอยู่ เช่น ยู เอส เอ ยกพลขึ้นบุก แล้วคิวบายินยอมภายหลัง คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งสอง เช่นนี้ ยู เอส เอ มีความรับผิดระหว่างประเทศ แต่คิวบาสละสิทธิเรียกร้อง จึงไม่ต้องรับผิดอีก การกระทำที่ไม่ถือว่ารัฐกระทำผิดในทางระหว่างประเทศ มาตรการตอบโต้การกระทำผิด มาตรการตอบโต้ Countermeasure ตอบโต้การกระทำของรัฐอื่นที่เป็นความผิดระหว่างประเทศ Reprisal ลักษณะของการตอบโต้เป็นการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดระหว่างประเทศ เช่น เวนคืนกิจการของคนชาติอื่นมาเป็นของรัฐโดยไม่ชดเชย ซึ่งเป็นการกระทำผิดในทางระหว่างประเทศ หากรัฐอื่นตอบโต้ในทำนองเดียวกัน ก็ไม่ถือว่าการกระทำผิดในทางระหว่างประเทศ การตอบโต้นั้นต้องได้สัดส่วน เหมาะสมกับการกระทำผิดนั้น ยกเว้นการตอบโต้ด้วยกำลังทหาร เว้นแต่เพื่อป้องกันตัวเอง Self-defense ตอบโต้การกระทำของรัฐอื่นที่มีลักษณะไม่เป็นมิตร Retorsion ลักษณะของการตอบโต้เป็นการกระทำที่ไม่เป็นการกระทำผิดระหว่างประเทศ ซึ่งโดยตัวของการกระทำไม่เป็นความผิดอยู่แล้ว เช่น การขับไล่ทูตเพราะเป็นบุคคลไม่พึงประสงค์ เพื่อตอบโต้รัฐจึงขับไล่ทูตของรัฐออกนอกประเทศเช่นกัน ซึ่งการขับไล่เพราะเป็นบุคคลไม่พึงประสงค์ เป็นสิทธิของรัฐผู้รับที่กระทำได้อยู่แล้ว แต่ก็ต้องกระทำที่ได้สัดส่วนกันด้วย
การกระทำที่ไม่ถือว่ารัฐกระทำผิดในทางระหว่างประเทศ เหตุสุดวิสัยและเหตุการณ์ไม่อาจคาดเห็นได้ จะต้องเป็นเหตุที่อยู่นอกเหนืออำนาจการควบคุมของรัฐ และรัฐจะต้องไม่มีส่วนร่วมในการก่อให้เกิดเหตุสุดวิสัยนั้นด้วย ตัวอย่างเช่น น้ำท่วม ภูเขาไฟระเบิด ถูกกองกำลังของรัฐอื่นรุกราน เป็นต้น เช่น การรุกรานน่านฟ้า เพราะสภาพอากาศเลวร้ายจึงไม่รู้ว่ารุกล้ำ ต่อมานะครับ การกระทำที่ไม่ถือว่ารัฐกระทำผิดในทางระหว่างประเทศ ทุกขภัย ต้องเป็นการกระทำเพื่อช่วยเหลือชีวิตของบุคคล ตัวอย่างเช่น การหยุดเรือเพื่อช่วยชีวิตของลูกเรือ ตามข้อ สิบสี่ อนุ สาม อนุสัญญาเจนีวาว่าด้วยกฎหมายทะเล หนึ่งเก้าแปดสอง เรือต่างชาติหยุดเรือหรือทอดสมอในอาณาเขต เพราะเหตุทุกขภัยได้ และรัฐจะต้องไม่มีส่วนก่อให้เกิดทุกขภัย หรือต้องไม่ใช่ทุกขภัยที่อาจก่อให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงตามมาอีก เช่น จอดเรือบรรทุกระเบิดแล้วเกิดการระเบิดสร้างความเสียหาย เช่นนี้ก็ไม่อาจอ้างเหตุทุกขภัยเพื่อไม่ต้องรับผิด ต่อมานะครับ ความจำเป็น การกระทำโดยจำเป็นที่จะไม่ถือว่าเป็นการกระทำผิดระหว่างประเทศ ต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์สองหลักเกณฑ์ ดังนี้ครับ หนึ่ง เป็นวิธีเดียวที่จะปกป้องประโยชน์ของรัฐจากภัยพิบัติที่ร้ายแรงและใกล้จะถึง และสอง ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประโยชน์ของรัฐอื่นที่รัฐนั้นมีพันธกรณีที่จะต้องเคารพ เช่น อังกฤษพยายามลดผลกระทบความเสียหายจากน้ำมันเรือรั่วของเรือซึ่งปักธงไซบีเรียแต่ไม่สำเร็จ และสุดท้ายต้องใช้วิธีระเบิดเรือเพื่อยุติความเสียหายที่เกิดขึ้น
การกระทำที่ไม่ถือว่ารัฐกระทำผิดในทางระหว่างประเทศ เช่น การป้องกันตัวเอง โดยรัฐมีหน้าที่ที่จะต้องละเว้นจากการกระทำการตอบโต้ที่เกี่ยวข้องกับการใช้กำลัง ข้อ หนึ่ง กฎหมายระหว่างประเทศเกี่ยวกับความสัมพันธ์ฉันมิตร และความร่วมมือระหว่างรัฐตามกฎบัตรสหประชาชาติ กฎบัตรสหประชาชาติตามข้อ ห้าสิบเอ็ด ระบุไว้ว่าไม่มีข้อความใดในกฎบัตรนี้ที่จะตัดสิทธิประจำตัวในการป้องกันตนเองหากเกิดการโจมตีด้วยกำลังอาวุธ แต่การป้องกันตัวเองนั้นจะต้องได้สัดส่วนด้วย หากจบลงแล้วยังมีการตอบโต้อีก อาจถือได้ว่าเป็นการรุกราน และต้องระมัดระวังไม่ให้กลายเป็นการตอบโต้โดยใช้กำลังที่จะกลายเป็นการกระทำผิดระหว่างประเทศ เมื่อรัฐมีการกระทำผิดระหว่างประเทศ รัฐจะต้องมีหน้าที่ชดใช้ความเสียหาย การชดใช้ความเสียหายมีหลายรูปแบบ หนึ่ง การชดใช้ด้วยทรัพย์สิน สอง การชดใช้ด้วยเงิน และ สาม การคืนสภาพเดิม การชดใช้ค่าเสียหายเป็นตัวเงิน หมายถึง การที่รัฐหนึ่งต้องจ่ายเงินชดเชยให้แก่รัฐอื่น เพื่อชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ การชดใช้เป็นตัวเงินถือเป็นรูปแบบที่ใช้บ่อยที่สุด เพราะสามารถชดเชยความเสียหายทางเศรษฐกิจได้โดยตรง ตัวอย่างเช่น รัฐหนึ่งได้ทำให้ทรัพย์สินของอีกรัฐหนึ่งเสียหาย เช่น ทำลายสิ่งปลูกสร้าง หรือแหล่งทรัพยากรสำคัญ รัฐผู้กระทำผิดจึงต้องชำระเงินชดเชยตามข้อตกลงระหว่างประเทศ การชดใช้ที่ไม่ใช่ตัวเงิน เป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบทางศีลธรรมของรัฐ เป็นลักษณะของการทำให้พอใจ เช่น ไทยเรียกร้องให้จับกุมผู้กระทำความผิดที่เผาสถานทูตไทย ที่ตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา การส่งสารแสดงความเสียใจอย่างเป็นทางการ มักกระทำในกรณีละเมิดกฎหมายทางการทูต หรือละเมิดอำนาจอธิปไตย เช่น การบินล้ำน่านฟ้า การบินล้ำน่านฟ้า หมายถึง การบินของอากาศยานโดยละเมิดอำนาจอธิปไตยทางอากาศของประเทศใดประเทศหนึ่ง กล่าวคือ การบินผ่านอากาศของประเทศอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตจากประเทศนั้นๆ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายระหว่างประเทศ อีกหนึ่งตัวอย่าง คดีนี้เรียกว่า ไอซ์มันเคส เป็น ที่อิสราเอลจับตัวอดีตนาซีชื่อไอซ์มันจากประเทศอาร์เจนตินา ซึ่งเป็นการกระทำที่ละเมิดอธิปไตยของรัฐอื่น คดีนี้เจ้าหน้าที่อิสราเอลบุกจับตัวไอซ์มันแล้วอาร์เจนตินาประท้วง รัฐบาลอิสราเอลประกาศขอโทษและเสียใจในที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติ แต่ก็ไม่ได้มีการคืนตัวไอซ์มัน การแสดงความเคารพธงชาติ เป็นการทำเชิงสัญลักษณ์ กรณีสบประมาท หรือดูถูกเหยื่อผู้เสียหาย อาจกระทำในลักษณะเคารพธงชาติโดยจัดกองทหารเกียรติยศ ข้อสังเกตกรณีความรับผิดเด็ดขาด หนึ่ง พัฒนาบางอย่างทางเทคโนโลยี สอง กิจกรรมบางอย่างไม่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ความเสี่ยงสูงที่จะก่อให้เกิดอันตราย สาม ผลักภาระให้รัฐที่เป็นเจ้าของกิจกรรมเสี่ยงภัยต้องรับผิดชอบ เช่น ความรับผิดจากวัตถุโคจรในอวกาศ เช่น อนุสัญญาว่าด้วยความรับผิดระหว่างประเทศเกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดจากวัตถุในอวกาศ คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง Nineteen seventy-two Convention on International Liability for Damage Caused by Space Objects อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ The Vienna Convention on Civil Liability for Nuclear Damage nineteen sixty-three ซึ่งเป็นอนุสัญญาเวียนนาว่าด้วยความรับผิดทางแพ่งสำหรับความเสียหายจากพลังงานนิวเคลียร์
ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความรับผิดของรัฐ ขอบคุณครับ